สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็จะเจอกันอีกเช่นเคย กับช่อง YouTube Channel นะครับ ทิศจันทร์ปันเลขเด็ดนะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook ทิศจันทร์ปันสุขปันโชคนะครับ ก็ เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้ รับรู้ทันท่วงทีเนาะ ก่อนอื่นเราก็ฝากคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับ จงใช้ดุลพินิจ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนตัดสินใจนำข้อมูลไปใช้นะครับเป็นเพียงการแนะแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็แบ่งปันด้วยใจนะครับแบ่งปันด้วยใจ ใครติดตามไลค์แชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะ วันนี้ก็ มีสูตร นะครับมีสูตรดับ110หน่วยบน มาแนะนำกันนะครับ เรามาดูสูตรดับร้อยก่อนนะครับ ก็จะยกมารวมกันเลยนะ ทั้งหมดทั้งมวลเรามี หลายสูตรแล้วก็ รวมตัวดับไว้แล้วก็เหลือตัวเด่นตัวไหนบ้างแล้วก็มาค่อยมาพูดคุยกันนะ ดับร้อยบนนะครับดับร้อยบน เราจะชี้ให้ดูว่าวิธีการคำนวณยังไงนะ ร้อยบนเลขดับสูตรแรกนะครับ หลักแสนบวกหลักแสนบวกหลัก หน่วย เลข ท้ายครั้งที่2นะ ก็1บวก4เท่ากับ5นะครับ นี่คือดับหลักร้อยสูตรแรกนะ ดับร้อยบนงวดนี้ดับอยู่แล้ว22งวดนะงวดนี้เป็นงวดที่23ดูซิว่าเลข5จะดับอยู่ไหมหลักร้อยนะครับ สูตรที่2หลัก10ล่างนะเนี่ย บวกหลักหน่วย เลขหน้าครั้งที่2บวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 8บวก6เป็น14 14บวก9เป็น23นะครับก็ได้3นะ ดับหลักร้อยบน ดับมาแล้ว22งวดงวดนี้เป็นงวดที่23จะดับอยู่หรือไม่เลข3นะครับ ต่อมา นี่แอดเขียนไม่ชัดนะ พอดีลบไป093นะนี่093อันนี้984นะครับ984ต้องขออภัย อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนนะ แป๊บหนึ่ง สูตรที่ 3 ใช้หลัก หน่วยนะหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่ 1 บวกหลักร้อย บวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่ 1 นะเนี่ย ก็3บวก9บวก8นี่แหละนะครับเท่ากับ3บวก9เป็น12 12บวก8ก็20นะ ก็ได้0นะครับ ดับร้อยบนนะครับ จะดับ0อยู่หรือไม่นะครับงวดนี้เป็นงวดที่23เช่นกันนะ ขีดลงมานี่ที่23งวดทั้งนั้นเลยนะครับ23งวด งวดนี้ทั้งนั้นนะครับสูตรต่อมานะครับสูตรต่อมา อันนี้เลข ร้อยบนนะครับบวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่2บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 9บวก7ก็เป็น16 16บวก6ก็เป็น22นะครับ ก็ได้ดับ2ในหลักร้อยบน เป็นงวดที่23จะอยู่หรือไม่นะครับสูตรต่อมา หลัก10หลักหน่วยล่างนะครับบวกหลัก10หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับเลขท้ายครั้งที่1นะ ไม่ใช่เลขหน้านะเลขท้ายนะครับ8บวก4เป็น12 12บวก8 20 20บวก4ก็24นะครับ ก็ได้เลข4ดับร้อยบนนะครับ สูตรต่อมานะครับใช้หลัก10เลขหน้าครั้งที่1นะ ดึงมาเลยนะครับก็เป็น หลัก ดึงมาก็เป็นดับเลยนะครับดับร้อยบนนะครับ ก็23งวดนี้เช่นกันนะ เมื่อทั้งหมดทั้งมวลมี1 2 3 4 5 6 6 6สูตรนะครับ6สูตรได้ตัวเลข6สูตร6ตัวเลยนะ ไม่ซ้ำกันด้วยนะครับ6สูตร6ตัว0 2 3 4 5 9นะครับ ดับ รวมดับหลักร้อยนะครับ ส่วนตัวที่เหลืออยู่เหลือ4ตัวนะครับเหลือ4ตัว มี1 6 7 8นะครับ1 6 7 8หลักร้อย 1xx นะครับ 6xx 7xx 8xx นะครับ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ หาตัวเทียบเด่นๆมานะครับ ผ่านไป สำหรับ หลักร้อยบนดับนะครับเราดูหลัก10นะครับ จัดให้ทุกหลักนะครับ ดูหลัก10ต่อเลยนะครับ หลัก10ดับหลัก10นะครับ ดับบนหลัก10นะครับ มี 8 สูตรนะครับ8สูตรเลยนะหลักสิบเนี่ย มี8สูตร สูตรแรก ดับแล้ว24งวดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่25ถ้าดับอยู่นะครับใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลัก ร้อยเลขท้ายครั้งที่1บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 0บวก9เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ13ก็ได้เลข3ดับในหลัก10นะครับ สูตรต่อมาหลักหมื่น ดึงมาเลยนะครับดึงมาเลย ก็ ดับยาวพอสมควรนะ หลักหมื่นนี่ลองไปย้อนหลังดูนะ หลักหมื่นใช้เป็นตัวหลัก ตัวดับหลัก10บน งวดนี้เป็นงวดที่34แล้ว นะครับ33งวดดับอยู่แล้วนะครับ สูตรต่อมานะครับสูตรต่อมานี่ดับ ยาวกว่าเพื่อนเลยนะ ใช้หลักหน่วยเลข หน้าครั้งที่2ดึงมาเลยนะครับก็คือ ใช้เป็น หลัก ดับบนหลัก10นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่36นะครับดับอยู่แล้ว35งวดนะครับ เลข6สูตรต่อมานะครับ หลัก10บน นะครับหลัก10บน บวกหลักร้อย เลขหน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 9บวก0เท่ากับ9 9บวก3 3เท่ากับ12เท่ากับได้เลข2ดับ10บน งวดนี้เป็นงวดที่25ดับอยู่แล้ว24งวดนะครับ เลข2สูตรต่อมาหลัก หน่วยเลข ท้ายครั้งที่1บวกหลักร้อยหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 8บวก4บวก8เท่ากับ12 12บวก3เท่ากับ15ได้เลข5นะครับ ดับหลัก10บน เป็นงวดที่27นะครับ ดับอยู่แล้ว26งวด สูตรต่อมานะครับ ใช้หลัก10เลขหน้าครั้งที่2บวกหลัก หน่วยเลขท้ายครั้งที่1 7บวก4เป็น11นะครับได้ เลขดับ หลัก10บนนะครับเป็นงวดที่28นะครับดับอยู่แล้ว27งวดเลยนะ ครับสูตรต่อมา ใช้หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2บวกหลักหน่วยเลข หน้า ท้ายครั้งที่1นะครับ7บวก4เท่ากับ11เหมือนกันเลยนะครับ ก็ ดับอยู่งวดที่ 27งวดนี้เป็นงวดที่ 28 นะครับถ้าดับอยู่เนาะ สูตรต่อมานะครับหลักร้อยบนบวกหลัก 10 หลักหน่วยล่างนะครับ9บวก8เป็น17 7บวก17บวก4เป็น21นะครับก็ได้ดับ1อีกนะครับในหลัก10นะครับ ก็เดินมาพอกันนะครับเนี่ย27งวดดับอยู่มาแล้วนะครับ งวดที่28จะดับอยู่ต่อหรือไม่นะครับสำหรับหลัก10บนนะครับดับหลัก10บนนะครับทั้งหมด8สูตร 1 2 3 4 5 6 7 8 8สูตรมีตัวชนอยู่3สูตรเลยนะ ชน1สำหรับหลัก10นะครับเพราะฉะนั้น ไม่น่าจะมาในหลัก10นะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ก็ให้ดูตามสถิตินะครับ ดับ0 1 2 3 5 5 6นะครับสำหรับดับหลัก10บน ส่วนตัวที่เหลือเด่นนะครับเหลือเด่นก็4 7 8 9นะครับเพราะฉะนั้น 4x 7x 8x 9x จะมาตัวไหนที่เด่นๆนะครับ จะดับอยู่หรือไม่นะครับสำหรับเลขดับนะครับ เรามาดูดับหลักหน่วยต่อเลยนะครับดับหลักหน่วยต่อเลยนะครับ หลักหน่วยบน ดับหน่วยบน ทั้งหมด ดับอยู่แล้ว27งวดทุกสูตรนะครับทุกสูตร งวดนี้เป็นงวดที่28ถ้าดับอยู่นะครับเรามาดูว่าสูตรไหนจะดับอยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะ ก็ว่าไปตามสูตรสูตรแรกนะครับมีกี่สูตร1 2 3 4 5 6 7 8 9สูตรเลยนะ สำหรับหลักหน่วย ถ้า9สูตรนี้ดับ ไม่ชนกันนี่ จะเหลืออยู่ตัวเดียวนะ แต่ดูแล้วในชนกันเยอะเลย นะ เราดูสูตรแรกนะครับสูตรแรกหลักพันบวกหลักหน่วย นะครับบน0บวก4เท่ากับ4นะครับ ดับเป็นตัวแรกสำหรับหลักหน่วยบน แล้วก็0ในหลักพันดึงลงมาเลยนะครับก็คือ ดับ หน่วยบน นะครับ แล้วก็หลักแสนหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วย บนนะครับ0บวก0บวก4เท่ากับ4นะครับ สูตรต่อมา หลักหน่วยเลข เลขหน้าครั้งที่1บวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 3บวก7เป็น10นะครับได้ก็0นะครับ สูตรต่อมาเลขหน้าครั้งที่1บวก หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ0บวก4เท่ากับ4นะครับอ๋อ4นี่ชนเยอะนะ งวดสูตรต่อมาหลักหน่วยล่างบวกหลัก10เลข หน้าครั้งที่1 4บวก9เป็น13นะครับ สูตรต่อมา หลัก10ล่างบวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่2 8บวก7เป็น15นะครับ สูตรต่อมานะครับ หลัก10เลขหน้าครั้งที่2บวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่1บวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 7บวก8เป็น15 15บวก3ก็เป็น18นะครับ สูตรต่อมานะใช้หลัก10เลข ท้ายครั้งที่1นะครับดึงมาเลยนะครับเป็นหลักเป็นเลขดับ หลักหน่วยบนนะครับก็เดินยาวเท่าๆกัน นะครับ27งวดดับอยู่นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่28นะครับ ดูผลกัน มารวมเลขดับนะครับ รวมเลขดับ0 3 4 5 8ไอ้คือดับหน่วยบนนะครับดับ5ตัวนะ ทั้งหมด8 0นี่ดับชนกันก็เลยเหลือแค่5ตัวนะ ชน4ซะเยอะ4กับ8 4 0 8นี่ชนเยอะนะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็ ในหลักหน่วยที่ยังไม่ดับนะครับ1 2 6 7 9นะครับ1 2 6 7 9จะมา x 1 x 2 x 6 x 7 x 9หรือไม่นะครับก็รอติดตามกันนะ ทีนี้ ให้ดูกันต่อนะครับเราจับมารวมในชุดเดียวเลย หมายความว่า คัดเด่นจากเลขดับนะครับ เลขหลักร้อย ที่ตัดดับออกไปแล้วก็เหลือ1 6 7 8นั่นแหละนะครับที่เหลือเด่นๆหลัก10เหลือ4 7 8 9นะครับหลักหน่วยเหลือเยอะหน่อยเพราะดับ ไป5ตัว นะครับ ก็เหลืออยู่5ตัวนะครับ1 2 6 7 9นะครับ จับชุดได้20ชุด สำหรับ10หน่วยนะ20ชุดตรงๆ41 42 46 47 49 71 72 77 76 77 79 81 82 8 6 8 7 8 9 9 1 9 2 9 6 9 7 9 9 นะครับ สำหรับ2ตัวบนตรงๆนะ ส่วน ที่วงไว้ให้ ก็มีสูตร เด่นมาตัดแล้วก็สูตร หลัก 10 หลักร้อยหลัก 10 ของเราที่เราคำนวณไปแล้วเนี่ย หลายๆสูตรเนี่ยอย่างเช่นสูตรนี้ หลักร้อย4 6 8 2นะ4 6 8 2เพราะฉะนั้นชนที่6กับ8นะครับ6กับ8สำหรับหลักร้อยเหลือ6กับ8นะถ้าเอาสูตรนี้มาตัด นะครับทีนี้เอาอีกสูตรหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งมา ตัดระยะยาวอีกสูตรหนึ่งก็ มันเหลือ6ตัวเดียวนะครับแอดก็เลยวง6นะครับ เดี๋ยวใกล้ๆเลยค่อยมาคัดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คร่าวๆให้ดู ส่วนหลัก10นะครับหลัก10เมื่อชนกัน หลายๆสูตรแล้ว มันจะเด่น พอๆกันเลข4กับเลข7เนี่ย4กับ7เด่นพอๆกันนะครับในตอนนี้นะครับ สูตรถ้าใช้2สูตรก็ชนที่7ชนที่7ตัวเดียวแต่ถ้าใช้หลายสูตรก็เริ่ม จะชนเลข4ขึ้นมาเยอะกว่านะครับเลข8ก็ลองมาเพราะฉะนั้น ก็เลยเอาตัวเด่นตัวรองไว้4กับ7นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย เมื่อชนเยอะๆชนไปชนมานะครับหาเลขเด่นมา มันก็จะเหลือแค่ เลข1กับเลข9นะครับเลข1กับเลข9นะ เลข1กับเลข9เลข4เลข5นี่ก็อ่อนๆไปนะครับ เพราะว่า มันถือว่า เจอเลขดับไปแล้วนะครับเราอันนี้สูตรคลิปนี้เราพูด มาว่ากันในเรื่องของเลขดับนะครับก็เลยตัวไหนดับเราก็ไม่เอามาร่วมนะถึงแม้ว่าก่อนนี้เราจะคำนวณได้ เลข4ในหลักหน่วยก็ตามนะครับ เราว่าไปตามสูตรตาม สถิติของเลขดับก่อนนะครับทีนี้มาจับชุด นะครับเด่นสูตรก็ คือ 41 นะครับ 41 71 81 79 4 ชุดนี้น่าสนใจมากนะครับใครชอบชุดไหนหรือชอบตัวที่แอดไม่ได้วงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ทีนี้เมื่อจับเด่น3ชุด นะครับ3ชุด คัดเด่นๆอันนี้คือเลขเด่นคือ671นะ นี่กัน679นะครับ ส่วนเลขเน้น641นะครับ641เพราะฉะนั้นแค่3ชุดนี้ก็ถือว่า น่าสนใจนะครับน่าสนใจแต่จะมาหรือไม่ไม่มีใครรู้นะครับ ก็ว่าไปตามสถิติเลขเด่นที่เราคำนวณได้นะครับ ก็หวังว่า ตัวเลขจะตรงกับกองสลากนะครับเราหาซื้อลอตเตอรี่นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับให้ปังๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ